ปลัดแป้น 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 โอเค
นี่เป็นบรรยากาศการเปิดตัวทีมปลัดแป้นของนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือปลัดแป้นที่จะลงสู้ศึกเลือกตั้งเทศบาลนครหาดใหญ่ที่จะหมดวาระในต้นปีหน้านะครับเปิดหัวเปิดตัวกันวันนี้ที่โรงแรมสีลมบูติกอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตะโกนกันดังๆปลัดแป้นสู้ๆปลัดแป้นสู้ๆให้เทือนให้ได้ยินกันทั้งหาดใหญ่ไปเลยครับว่าทีมปลัดแป้นพร้อมแล้วที่จะลงสมัครเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่สมัยหน้าหลังจากที่สมัยที่แล้วปลัดแป้นมาเป็นที่สองและไม่ได้เป็นรองเลยนะครับรอบนี้พร้อมมากประกาศกันไปเลยใครไม่สู้ผมสู้ใครไม่ลงผมลงใครไม่พร้อมผมพร้อมมีการฟอร์มทีมว่าที่ผู้สมัครครบทั้งสี่เขตเลือกตั้งของเทศบาลนครหาดใหญ่วันนี้มากันครบทุกคนพร้อมสู้ทุกคนนำทีมโดยนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือปลัดแป้นเสื้อน้ำเงินคนนี้ครับซึ่งจะลงชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมรองนายกอีกสามท่านนายสมชัยจันประทีปหรือว่าปลัดตุ้มนายเจษกุลเพชรสกุลนางวิริยาวิปุลากรและคณะผู้บริหารทีมเช่นนายสมคิดอรันดรนางมลิกาเจริญพาณิชย์เปิดตัวมานี่ชื่อชั้นรู้จักกันดีทั้งหาดใหญ่เลยครับรวมถึงทีมที่ปรึกษาที่มาจากทุกชุมชนเป็นตัวแทนของทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพทุกศาสนามีหนาวครับรอบนี้ทีมปลัดแป้นมาดีจริงๆพร้อมก่อนเพื่อนเลยครับหลังจากนี้ลงพื้นที่ลุยกันเลยปลัดแป้นนายณรงค์พร ณ พัทลุงบอกการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่รอบนี้มั่นใจเกินร้อยเพราะว่ามีทีมงานที่เข้มแข็งมาร่วมกันทำงานการเมืองเพื่อชาวนครหาดใหญ่ไปฟังเสียงปลัดแป้นกันครับ
รอบนี้ปลัดแป้นมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการสู้
ครับเรามั่นใจเกือบจะเต็มร้อยนะครับเพราะว่าเราได้ทีมงานที่เข้มแข็งนะครับได้เพื่อนสมคิดมาช่วยและพวกเราพร้อมในการทำงานของเรานะครับเพราะเรารู้ว่าชาวหาดใหญ่ต้องการอะไรเขาต้องการเปลี่ยนกันเยอะเราพร้อมจะเปลี่ยนให้คนหาดใหญ่ตามที่ต้องการนะครับทีมเราเป็นคนดั้งเดิมของหาดใหญ่ เราสร้างหาดใหญ่เพื่อคนหาดใหญ่ของเราครับ
นายแป้นคิดว่านโยบายไหนที่จะมัดใจคนหาดใหญ่ให้อยู่กับเราได้ครับ
โรงพยาบาลของคนหาดใหญ่ครับเพราะตอนนี้เป็นสังคมคนสูงอายุคนต้องมีโรงพยาบาลและศูนย์ฟอกไตครับ ที่เรามั่นใจและถนนหาดใหญ่ต้องเรียบมีหลายเทศบาลตอนนี้ก็ทำโรงพยาบาลมันหมดแล้วยกเว้นเทศบาลหาดใหญ่ซึ่งเราไม่มีนะครับและชาวบ้านต้องการโรงพยาบาลมากจริงๆนะครับถนนต้องเรียบความเป็นอยู่ต้องสบายหาดใหญ่ต้องดีกว่านี้ครับ
นายแป้นคิดยังไงกับมุมมองเศรษฐกิจและหาดใหญ่ในณเวลานี้ครับ
ณเวลานี้หาดใหญ่นะครับพร้อมนักท่องเที่ยวมาเยอะครับแต่เราขาดเรื่องที่จอดรถถนนหนทางไม่สะดวกเราต้องเสริมสร้างให้หาดใหญ่เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าเที่ยวและจัดการพวกล็อกล้อให้หมดจากหาดใหญ่ไม่มีการล็อกล้อนะครับแบบที่หัวหินนะครับก็ไม่ล็อกล้อแต่ก็ดูเรื่องความเป็นจราจรนะครับหาดใหญ่ต้องน่าอยู่น่าเที่ยว น่ากินน่าสร้างความเจริญครับ
สุดท้ายปลัดแป้นอยากฝากอะไรถึงชาวหาดใหญ่ เชิญชวน
เราพร้อมที่จะเปลี่ยนนะครับให้หาดใหญ่ดีกว่านี้ถนนต้องเรียบชีวิตต้องดีเป็นสวัสดิการที่ดีของคนหาดใหญ่ตั้งแต่เกิดจนตายเรามีการดูแลตั้งแต่เกิดจนตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะครับเรามีนมมีไข่เรามีที่เรียนเรามีโรงพยาบาลยามแก่มีที่ดูแลตอนท่านยามชราตอนติดเตียงเราพร้อมดูแลถึงกระทั่งเมรุเผาศพในตอนท่านเสียอายุเสียชีวิตไปครับ
นี่เป็นสีสันการเมืองท้องถิ่นของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับศึกใหญ่ที่กำลังจะมีขึ้นในต้นปีหน้าจะมีกี่ทีมยังไม่รู้แต่ที่รู้ๆทีมปลัดแป้นฟอร์มทีมผู้สมัครเรียบร้อยแล้วครับปลัดแป้นบอกรอบนี้เกินร้อยสับเกียร์เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีเกียร์ถอยหลังประกาศให้รู้กันตั้งแต่วันนี้เลยว่าผมพร้อมแล้วต้องการเปลี่ยนหาดใหญ่เลือกผม โดยหลังจากนี้นะครับทีมปลัดแป้นทั้งคณะผู้บริหารและก็ผู้สมัครทั้งสี่เขตเลือกตั้งจะเริ่มลงพื้นที่แนะนำตัวกับพี่น้องในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมๆกับรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวเมืองหาดใหญ่นะครับและก็เตรียมสู้ศึกเลือกตั้งเทศบาลนครหาดใหญ่ที่จะหมดวาระในต้นปีหน้า
ปลัดแป้นสู้ ปลัดแป้นสู้